เฮ้ เธออยู่ไหนนะ เฮ้ ไม่ ไม่อยู่แฮะ เธอไปซ่อนอยู่ที่ไหนนะทุกคนอยู่นี่พร้อมหมดแล้ว เฮ้ย ฉันรู้แล้วว่าจะหาเคล็ดลับการจับยูนิคอร์นได้จากที่ไหน เอาล่ะ อยู่ไหนนะ โอ้ใช่อยู่นี่เอง อ่าฮะโอเค เอาล่ะเข้าใจแล้วฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง คุณต้องวางกับดักเพื่อจับยูนิคอร์น และฉันก็ทำมาแล้วแค่ต้องติดตั้งมัน หนึ่ง สอง และ ก็อีกอันตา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  ตาตา เรียบร้อยทีนี้ก็แค่ต้องรอ
ทำไมถึงมีลูกโป่งแปลกๆนี้เต็มบ้านไปหมดเนี่ย อืมพิลึกจัง อืม <gasps> แซม ทำไมเธอ มานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันต้องการคำอธิบาย
เอ๊ะจะเริ่มยังไงดีล่ะซู
อย่างน้อยก็ลองอธิบายมาดูสิ
คือว่าเรามีนัดประชุมกันแต่ยูนิคอร์นกลับหายตัวไปนะสิ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับลูกโป่งพวกนี้ล่ะ
สูมันไม่ใช่แค่ลูกโป่งธรรมดานะมันเป็นกับดักสำหรับยูนิคอร์นต่างหาก
โถแซมมี่เธอคงอ่านไม่จบเหมือนเคยสินะ นอกจากกับดักแล้วมันยังต้องมีของล่อด้วย มาสิ ฉันจะโชว์ให้ดูเอง ไงคะทุกคน วันนี้ฉันเตรียมงานฝีมือเจ๋งๆมาให้คุณค่ะ มันจะเป็นสไลม์ที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของช่องเราเลย ลูกโป่งพวกนี้ใส่ของที่สำคัญในการทำสไลม์ไว้ นั่นคือกาวนั่นเอง เอาล่ะ มาเริ่มจากลูกนี้กัน ฮิป และ ว้าว มีกาวเยอะแยะเลย แล้วก็สดใสมากด้วย ชอบสีนี้กันไหมคะทุกคน และนี่หยดสุดท้าย ตอนนี้ได้เวลาของกับดักแซมแล้ว เอากรรไกรมา และ <laughs> ขายสมบัติมาเลยจ้าเจ้าลูกโป่ง โอ้ดาวจิ๋วสีฟ้านี่น่ารักจัง ออกมาหมดแล้ว ทีนี้ฉันจะต้องผสมให้เข้ากัน โดยต้องคนให้เข้ากันดีเพื่อให้แน่ใจว่าดาวกระจายทั่วเนื้อกาว โอ้ดูนี่สิ สีฟ้ากับสีชมพูนี่มันสวยเข้ากันดีจริงๆเลย
สวยมากฉันทำกับดักก็เพื่อสิ่งนี้แหละ
จ้าแซมมี่กับดักเธอนี่สุดยอดไปเลย เอาล่ะ ได้เวลาของอีกสีหนึ่งแล้ว และ เทออกมาให้หมดเลย เฮ้ นี่มันสนุกกว่าเทกาวออกจากขวดอีกนะ ทุกคนคิดว่างั้นไหมคะ และเรียบร้อยออกมาหมดแล้ว ได้เวลาผสมแล้วล่ะ ว้าว สีพวกนี้ผสมกันแล้วสวยมากเลย มันดูน่าหลงไหลสุดๆ และขั้นตอนนี้ก็ผ่อนคลายมาก สีผสมกันทั่วแล้ว โอ้นี่ไง ดาวจิ๋วแสนสวยข้างใน ฉันชอบมากเลย
ว้าว ดูเหมือนราตรีประดับดาวเลย
ใช่แซมมี่ แต่ถึงเวลาเติมส่วนผสมต่อไปกันแล้ว ตูม <laughs> เยี่ยมเลย เอาเศษลูกโป่งออกกันเถอะ และเราก็จะใส่สีเพิ่มลงไป และก็ฮึบ <gasps> สีขาวนี่ดูเหมือนน้ำนมเลยว่าไหมคะ มันจะทำให้ส่วนผสมของเรามีเฉดสีที่ต่างออกไป และก็กับดักอีกอันของแซม มาตัด และเทลงไปในส่วนผสมของเรา <gasps> โอ้ เป็นอะไรที่สวยมากเลย ว้าว กากเพชรพวกนี้ดูดีมาก มาผสมทุกอย่างกันเถอะ ฉันรอเห็นผลลัพธ์ไม่ไหวแล้ว ฉันว่ากาแล็กซี่ใหม่กำลังจะเกิดขึ้นแล้วล่ะ <laughs> โอ้ ไม่ใช่ ฉันว่ามันดูเหมือนมหาสมุทรวิเศษต่างหาก
มีกับดักอีกลูก แต่ฉันจำไม่ได้ว่าอะไรอยู่ข้างในอ่ะ
โอ้ขอบใจจ้าซามี่ เอาล่ะไหนดูสิฮึบ อะไรอยู่ในนี้จ๊ะ โอ้ มันเป็นลูกปัดหลากสีล่ะ สไตล์ยูนิคอร์นเลย และอีกลูกหนึ่งมีอะไรข้างในนี้นะ และ โอ้ มันคือไข่มุกแห่งมหาสมุทรของเรานั่นเอง ดูสิว่ามันสวยแค่ไหน มาผสมกันเลยดีกว่า และส่วนผสมสุดท้ายที่ฉันได้เตรียมมา <laughs> นี่จะต้องปังสุดๆแน่ นกแก้วนี่บินหนีไป ใส่มันกลับลงไปกันเถอะ และก็ผสมกันอีกครั้ง หนึ่ง และสอง และก็สาม
ว้าว สไลม์นี่แจ๋งสุดๆเลย แต่เออ มันไม่เหลวไปหน่อยละซู
เธอนี่ใจร้อนตลอดเลยนะแซมมี่ มันดูเหลวก็เพราะเรายังไม่ได้ใส่บอแร็กซ์เลยนะสิ เรากำลังจะใส่เดี๋ยวนี้แหละ โอ้บางส่วนกระเด็นออกไป แต่ไม่เป็นไร ส่วนใหญ่ก็ลงไปในชามแล้ว และฉันจะเทที่เหลือออกจนหยดสุดท้าย นี่ไง ทีนี้ก็เริ่มผสมสไลม์กันได้แล้ว โอ้ดูสิ มันเริ่มจะได้ผลแล้ว ตอนนี้สไลม์เราเริ่มข้นขึ้นแล้ว เอิมใช้ช้อนนี้ไม่ค่อยถนัดเลย งั้นใช้มือเลยแล้วกันนะ โอ้โห ฉันไม่เคยนวดสไลม์ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลย ว้าว <laughs> ดูสิ สุดยอด เจ๋งไปเลย เหนียวหนึบสุดๆ แล้วมันก็เริ่มติดมือฉันมาบ้างแล้ว แต่ไม่เป็นไรหรอก <laughs> รู้อะไรไหม ฉันว่านี่มันทำให้ฉันนึกถึงการนวดแป้งเลย พวกคุณเคยนวดแป้งกันมาก่อนไหมคะ โอ้โห สไลม์นี้มันใหญ่สุดๆเลย แล้วก็สวยสุดๆ เหมือนเป็นของเล่นคลายเครียดชิ้นยักษ์ <sighs> ฉันเล่นมันได้ทั้งวันเลย เนื้อผสมข้างในก็มีหลากหลายมาก โอ้ แล้วมันก็หนึบหนับสุดๆ และพับกลับ <laughs> โอเค และตอนนี้มาทำอะไรสนุกๆกันดีกว่าค่ะ ทาดา นี่คือเหยื่อล่อยูนิคอร์นของจริง
ว้าวสุดยอดสไลม์ฉันไม่เคยเห็นสไลม์ใหญ่เท่านี้มาก่อนเลย เธอจะทำอีกอันไหม
ก็ลองดูสิจ้าแซมมี่ เอาส่วนผสมทั้งหมดมาเลย ดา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 แซมมี่ ส่วนผสมเป็นไงบ้างแล้ว
มันเป็นขั้นตอนที่สร้างสรรค์ดังนั้นจึงต้องใช้เวลาหน่อยนะ แต่เดี๋ยวก็จะเสร็จแล้วล่ะ
เอาล่ะ เริ่มได้แล้ว และส่วนผสมแรก เทออกมากันเถอะ จนหยดสุดท้าย ตอนนี้ถึงคิวเธอแล้ว ปี๊บปี๊บ <laughs> มาตัด แล้วก็เทมันออกกันเลย <gasps> สีเหลืองมากเลย ดูเหมือนเลมอนหรือเปล่านะ อืม ช่างมันเถอะ แต่มันเจ๋งมากเลยว่าไหมคะ ได้เวลาผสมแล้ว และหนึ่ง และสอง เรียบร้อย
นี่เธอกำลังทำไข่เจียวหรือว่าสไลม์กันแน่เนี่ยโซ
ไข่เจียวอะไรแซมมี่ นี่มันสูตรของเธอเองนะ ตัดและเทออกมา และลูกโป่งลูกนี้มีอะไรข้างในนะ <gasps> เยี่ยมเลย เทที่เหลือออกมากันเลย ได้แล้ว และอีกหนึ่งลูก <laughs> ฮึบออกมาเลย โอ้ มันสดใสมาก เหมือนพลอยของจริงเลย ทีนี้ก็ผสมเข้าด้วยกัน ไม่งั้นถ้ามันกระจายไม่สม่ำเสมอ บางส่วนก็จะไปกองรวมกัน และบางส่วนของเนื้อสไลม์ก็จะว่างเปล่า
นี่โซฉันเอาส่วนผสมต่อไปมาแล้ว ฉันจะไปเอาที่เหลือมาให้นะ
เอาล่ะ และเราก็จะได้เห็นว่ามีอะไรในลูกโป่งนี้ ตัดแล้วก็ เทมันออกมากันเลย ดูสีฟ้านี้สิคะ มีกาวสีฟ้าเพียบเลย <laughs> ใช่แล้วก็เรากำลังจะทำสไลม์ยักษ์กันนี่เนอะ มันจะผสมกลายเป็นสีอะไรนะ และ ฉันว่าใกล้หมดแล้วล่ะ เรียบร้อย รู้ไหมคะว่าถ้าเราผสมสีเหลืองกับสีฟ้าเข้าด้วยกันแล้วมันจะได้สีอะไร ใช่แล้วสีเขียวนั่นเอง เรากำลังจะได้สีสุดเจ๋งกันเดี๋ยวนี้
ฉันว่าฉันมาทันเวลาพอดีนะ และหนึ่ง และสอง และสามโอเค และก็สีเหลืองด้วย เรียบร้อย
โอ้โหเยอะจังสงสัยจังว่าข้างในมีอะไรบ้างตุ่ม <laughs> และก็อีกลูก ตุ่มโอ้โห เยี่ยมเลย
สูเสียงตุ้มนั่นอะไรเหรอเออฉันไปก่อนดีกว่า
<laughs> แซมมี่ขั้นตอนนี้สร้างสรรค์สุดๆเลยนะ และลูกสุดท้าย นี่แหละที่ฉันเรียกว่าพลุของจริงมันมีของฟรุ้งฟริ้งในนี้เต็มไปหมดฉันต้องผสมทั้งหมดให้เข้ากัน คนเข้าไปแล้วก็คนให้เข้ากัน
มีส่วนผสมอีกอย่างแต่อย่าให้มันปลิวนะโอเคไหม ดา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  และก็เหลืออีกอันนึงแล้ว
เยี่ยมมากเลยแซมมี่มาต่อกันเถอะค่ะทุกคนตรงนี้เรามี โอ้ดูเหมือนลูกกวาดเลยว่าไหมคะ และต่อไป โอ้แป้งเหรออืมสงสัยจังว่าแซมใส่เวทมนต์ยูนิคอร์นอะไรลงไปนะมาผสมกันเถอะค่ะมันต้องออกมาเยี่ยมแน่ๆ
ดวงดาวที่สดใสมาแล้ว
อืมอะไรอยู่ข้างในเนี่ยของเล่นเหรอ ตูมโอ้ไม่นะกระเด็นออกนอกชามกันเกือบหมดเลยไม่เป็นไรเราจะเก็บมันขึ้นมาให้หมดหวังว่าคุณจะจำฟลาชีพวกนี้ได้นะคะแซมชอบมันมากเลยล่ะ มาผสมลงในสไลม์ของเรากัน อืมอันแรกมันดูเหมือนทะเลแล้วอันนี้ล่ะ อืมตอนนี้ได้เวลาของบอแรกแล้วเฮ้เฮ้เฮ้ตัดเลย ว้าวยังกับน้ำพุแน่ทีนี้มาผสมกันเถอะค่ะฉันจะเริ่มจากใช้ช้อน ไม่ล่ะฉันว่าสไลม์ใหญ่ขนาดนี้ใช้มือเลยดีกว่า อืมยังดูไม่ดีเลยแต่เดี๋ยวมันก็คงจะข้นขึ้นแล้วล่ะฉันจะนวดมันอย่างดีเลย เย้ดูสิคะมันเริ่มข้นขึ้นแล้วล่ะและมันกำลังจะกลายเป็นสไลม์ที่เยี่ยมที่สุด เรียบร้อยได้เวลาเล่นแล้ว ว้าวมันสุดยอดมากดูสิมือฉันจมลงไปเลย แล้วก็หนึบหนับมากคุณมองเห็นของที่อยู่ข้างในได้ด้วยมีหลากหลายมากเลยสุดยอดสไลม์ฉันปลื้มจริงๆ มายืดมันกัน <laughs> คุณเคยเล่นสไลม์ชิ้นใหญ่ขนาดนี้กันไหมคะ มันใหญ่มากจริงๆ ใหญ่จนเกือบล้นโต๊ะเลย ทาดา
ว้าว อะไรจะใหญ่ขนาดนั้น ฉันว่าเธอทำคำที่ใหญ่กว่านั้นได้อีกนะ
มาลองดูกันแซมมี่ ทุกคนกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ
และเล่าเรื่องช่องของเราให้เพื่อนๆฟังด้วยนะ เราขอตัวไปจับยูนิคอร์นก่อนล่ะ
เดี๋ยวถ้าลืมเหยื่อล่อเออสไลม์น่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน